สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นมาครบ 2 ตัวบนนะคะ ก่อนมาดู 2 ตัวบนเนาะมาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูสูตรนะคะอ๋อเดี๋ยว สูตรแอดจะให้ดูท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวแอดจะจับ 2 ตัวให้นะคะ เอามาดูตั้งแต่งวดแรกนะคะ สูตรนี้มี 6 ตัวนะคะ แต่ว่าก็บางงวดก็มา 3 ตัวนะคะ อ่ะมาเริ่มตั้งแต่งวดแรกที่ออก 5563 เนาะ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวแอดขยายให้นะ งวดแรกนะคะ ได้ 1 2 3 5 6 7 ออก 5 6 3 นะคะ เข้าที่เลข 6 กับเลข 3 เนาะ งวดนี้เลข 5 ก็มาด้วยนะคะอ่ะ มาดูงวดที่ 2 นะคะ ได้ 3 4 5 7 8 9 ออก 6 8 7 นะคะ เข้าที่เลข 8 กับเลข 7 งวดที่ 3 นะคะ ได้ 2 3 4 6 7 8 ออก 2 2 7 หลักร้อยมาจาก หลัก 10 นะคะ ออก 2 2 7เอามาดูงวดที่ 4 นะคะ ได้ 8 9 0 2 3 4 ออก 3 8 8 นะคะ เข้าที่เลข 8 เนาะ หลัก 10 หลักหน่วย แล้วก็ติดด้วยเลข หลักร้อยเลข 3 นะคะอ่ะมาดูงวดที่ 5 นะคะ ได้ 9 0 1 3 4 5 ออก 3 0 9 นะคะ เข้าที่เลข 9 เนาะ กับเลข 0 นะคะ เอามาดูงวดที่ 6 ได้ 0 1 2 4 5 6 ออก 3 5 2 นะคะ เข้าที่เลข 5 กับเลข 2 นะคะ เอามาดูงวดที่ 7 นะคะ ได้ 8 9 0 2 3 4 ออก 3 9 2 เข้าที่เลข 9 กับเลข 2 นะคะ มาดูงวดที่ 8 นะคะ ได้ 4 5 6 8 9 0 ออก 2 4 6 เข้าที่เลข 4 กับเลข 6 เนาะ งวดนี้ 392 แถมเลข 3 ด้วยนะคะ หลักร้อย เอามาดูงวดที่ 9 นะคะ ได้ 2 3 4 6 7 8 ออก 3 2 4 3 2 4 แถมหลักร้อย มาดูงวดที่ 10 นะคะ งวดที่ 10 ได้ 0 1 2 4 5 6 ออก 8 5 2 เข้าที่เลข 5 หลัก 10 กับหลักหน่วยเลข 2 เนาะ งวดที่ 11 นะคะ ได้ 4 5 6 8 9 0 ออก 8 6 5 แถมหลักร้อยด้วยนะคะ 6 กับ 5 งวดที่ 12 นะคะ ได้ 1 2 3 5 6 7 ออก 3 5 6 แถมหลักร้อย 5 6 ตัวนี้ มาดูงวดที่ 13 นะคะ งวดที่ 13 ได้ 3 4 5 7 9 7 8 9 นะคะ ออก 9 7 8 9 7 8 มาดูงวดที่ 14 นะคะ ได้ 5 6 7 9 0 1วิธีการคำนวณนะคะ แอดจะทำให้ดู 2 งวดนะ งวดที่ออก เอางวดที่ 1 กับงวดที่ 14 นะคะมาดูงวดที่ 1 นะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนคูณกัน 2 ครั้งก็ได้ 6 นะคะ แล้วก็หลักหมื่นคูณกัน 3 ครั้ง หลัก 10 บน หน่วยล่าง 6 บวก 3 ได้ 9 9 บวก 9 เป็น 18 18 บวก 8 เป็น 26 26 27 27 27 บวก 9 ได้ 36 41 เนาะ 36 บวก 5 ได้ 41 41 บวก 7 ได้ 48 นะคะ 48 บวก 1 เป็น 49 49บวก5เป็น54 54บวก54บวก7ได้61นะคะ งวดที่1เนาะได้61ก็เอามาตั้งแต่เลข1 2 3แล้วก็บวกอีก2ก็เป็น5บวกอีก1ก็เป็น6 7นะคะอ่ะมาดูงวดที่14นะคะ งวดที่14ก็8คูณ2ได้6 7คูณ3ได้21ก็7 7บวก7ได้14 14บวก4อ๋อขออภัยแอด เมื่อกี้สว่างเนาะพอแดดร่มมันก็จะมืดหน่อยนะคะอ่ะ6บวก1ได้7 7บวก7ได้14 14บวก4เป็น18 18บวก8เป็น26 29 34 36 38 38บวก0 0 38บวก7ได้45นะคะ เอาแต่ตัวหลังเนาะอันนี้ก็เอาแต่ตัวหลัง ได้5 5 6 7บวกไปอีก2ก็เป็น9นะคะ9บวกไปอีก1ก็เป็น0บวกไปอีก1ก็เป็น1นะคะได้5 6 7 9 0 1ทีนี้แอดจะแยกหลัก10ให้เนาะแอด ได้หลัก10เป็นเลขคู่เนาะเลขคู่มีแค่2ตัวนะคะ เราก็จับเลยทีเนี้ย65 66 67 69 60แล้วก็61ทีนี้เป็นหลัก10ที่เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเลข0นะคะอ่ะแดดมา05 06 0ขออภัย07 09 แล้วก็00 01อ่ะเดี๋ยวแอดจะอ้อให้ดูนะคะ เห็นไหม มันจะนิดนึงนะ อ่ะตั้งแต่งวดแรกเนาะ ถ้าเด่นนะคะ มองออกอยู่เนาะ ถ้าเด่นก็จะมี65 69แล้วก็67นะคะ0ก็จะเป็น05 09แล้วก็07ทำไมแอดถึงเน้นตัวนี้ให้นะคะ ครั้งที่แล้วแอดบวกหลัก10ผิดเนาะ แอดจดผิดแอดก็จดผิดไปหมดทั้งชุดเลยนะคะตั้งแต่ชุดเก่ามา แอดก็เลยต้องไปไล่ใหม่ก็เลยต้องมาหลายวันหน่อยนะคะ ไปดูสูตรเก่าๆที่แอดคิดผิด มันจะเป็นสูตรที่ชนหลัก10 2ตัวสูตรนี้ สีมันจะจางหน่อย อันนี้ชนที่เลข6 6ก็มาอันนี้ไม่ชนชน2อันนี้ชน 9ชน9กับ0มันก็จะเด่น ถ้ามา2ตัวมันจะเด่นอีกตัวหนึ่งที่รองจากเลข5ก็คือเลข9ถ้าเราเน้นหลัก10ที่เป็นเลข6มันก็จะมี2ชุดนี้ที่เด่นนะคะ6 5 6 9ถ้าอยู่ระหว่างกลางก็6 7ด้วยเนาะเผื่อเนาะ05 07แล้วก็09เพราะหลัก10เราได้เลขคู่ในนี้มันมี2ตัวเนาะแอดหวังว่าแอดจะเลือกสูตรถูกให้นะคะเอามาดูสูตรเก่านะคะ2ตัวงวดที่แล้วมันหลุดนะ เดี๋ยวแอดขอหานิดนึง <coughs> สูตรเก่านะคะ2ตัวบน ตั้งแต่ที่ออก46นะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว มันอยู่เล่มไหนไม่รู้เนี่ยอ้าวไม่ใช่คนละเล่ม อ่ะสูตรนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย มันหลุดนะงวดที่แล้วแต่งวดที่ออก46แอดให้ตั้งแต่งวดที่ออก46นะคะ งวดนี้เข้านะ46แล้วก็งวดนี้มันหลุดแอดก็ไม่ได้เอาลงให้เพราะว่ามันชนตัวเด่นไม่ได้เพราะว่าหลัก10แอดเน้นไปเลข8กับเลข1นะคะ แล้วอันนี้มันไม่มีเลข8แอดก็เลยไม่ลงให้ แต่สูตรนี้ หลัก10มันมีเลข6กับเลข8เนาะ มี2มี6มี8บางคนเขาชอบเลข8นะหลัก10แต่แอดว่า น่าจะหลุดนะงวดนี้เลข8มันน่าจะเป็น ยังไงแอดก็ชอบเลข6ตัวเดียวนะคะ ถ้าวิ่งบนงวดนี้ก็ให้เลข6ในนี้มันมี6 7 6 9 6 1เห็นไหมคะ ชุดครบ2ตัวบนเนาะ อันนี้มี2 6 7 8 9 1อันนี้มี5 6 7 9 0 1ก็จะมีที่ตรงกัน6 7 6 9 6 1 6 0 6 5ไม่มี66แต้ม2ในนี้ไม่มี65มี67 69แล้วก็61เห็นไหมคะ อันนี้สูตรครบ2ตัวบนหลุด อันนี้เดินมาแล้ว20งวดงวดที่20หลุดงวดนี้เป็นงวดที่21อันนี้งวดที่14นะคะ เราเอาแบบนี้ก็ได้เราก็รูด6แล้วก็เอาหลักหน่วยที่เป็น เลขคี่นะคะเราก็เอาตัวมันเองเบิ้ลเป็นตัวหนึ่งนะคะ ก็จะมีเด่นที่65 66 67 68อ๋อ68ไม่มี69แล้วก็61แต่ในนี้มี6มี1ด้วยเนาะ อันเน้น61อีกตัวหนึ่งนะคะเผื่อสำรอง สูตรเมื่อกี้ไม่มีเลข0เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นหลัก10ที่เป็นเลข6เลยนะคะ หลัก10ที่เป็นเลขคู่ แล้วก็ตัวมันเอง เบิ้ล เพื่องวดนี้มันอาจจะมาเบิ้ลก็ได้เนาะ เป็นตัวรองนะคะ66อ่ะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูเนาะ เห็นไหมอีกนิดนึงนะคะ อ่ะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะจากช่อง จับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ